ไม่ต้องไปบุฟเฟ่ต์ข้างนอกนะครับ อันตรายด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับ ซื้อหม้อครับ หม้อบุฟเฟ่ต์นะ กระทะบุฟเฟ่ต์เนี่ย หม้อไฟฟ้าเนี่ย สั่งจาก Facebook นะ 299 นะครับ รวมส่งก็ 300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ซื้อเนื้อ เนื้อเนี่ย เนื้อบ้านๆ เราเนี่ย รสชาติอร่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเนื้อจากต่างประเทศนะ เพราะเนื้อบ้านเราเนี่ย วัวบ้านเนี่ย เป็นวัวที่บริสุทธิ์นะครับ วัวไม่ได้กินอาหารที่เขาผสมเป็นอาหารแปรรูปนะ กินหญ้ากินพืชทั่วไปตามธรรมชาตินะครับ เนื้อก็เลยอร่อยนะครับ ซื้อเนื้อมา 200 กว่าบาทกิโลกรัมนะครับ นี่ดูนี่ นี่นะครับ น้ำจิ้มก็เมียทำเองนะครับ เมียทำน้ำจิ้มได้อร่อยมากนะครับ ได้สูตรมาจากแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือว่าภาคอีสานนะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ อร่อยครับ ลองทำดูที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปร้านใหญ่ๆ นะครับ ลงทุนมากมายนะครับ การเดินทางก็ลำบากนะครับ น่ากลัวด้วยนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ ซื้อกระทะมากินที่บ้านแบบนี้ ซื้อเนื้อมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ย่างกินกับครอบครัวนะครับ ปลอดภัย อิ่มอร่อยเหมือนกัน ประหยัดกว่านะครับ อร่อย
Banyak air.